สวัสดีครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับผมรับประเมินราคาเหรียญธนบัตรนะครับผมรับเช่าพระเครื่องเหมาพระบ้านด้วยนะครับแล้วก็รับเช็คพระเก๊หรือว่าพระแท้นะครับรับออกใบรับรองพระแท้ด้วยนะครับผมแล้วก็รับเช็คของสะสมโบราณนะครับมีค่าต่างๆนะครับผมก็ค้นหาในไลน์ได้เลยนะครับมี แอท ห้าเจ็ดศูนย์ บี เอ็กซ์ เอ เอ อาร์ นะครับต้องพิมพ์ตัวแอดลงไปด้วยนะครับผมก็มาคุยกันในไลน์ได้เลยนะครับผม
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมเบนพิษณุนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมาแนะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆนักสะสมนะครับ หลายๆท่านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เหรียญรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับ มีขนาดพอๆกับเหรียญห้าบาทที่เราใช้กันณปัจจุบันนี้เลย นะครับ แต่ว่านะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับผม หลายๆท่านนะครับ อาจจะพบเจอนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ แล้วรู้หรือเปล่านะครับ ว่าเหรียญเนื้อทองเหลืองแบบนี้เนี่ย เขามีการเอาไปหลอมขาย นะครับ เอาไปหลอมขาย เพื่อ ทำให้เนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นนะครับผม อย่างเช่นนะครับ ชั่งกิโลแบบทองเหลือง การชั่งกิโลแบบทองเหลืองเนี่ยผมไม่รู้ว่าราคาทองเหลืองณตอนนี้นะครับ ประมาณเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้ามีเยอะๆเนี่ยชั่งกิโลขายผมคิดว่าน่าจะได้ราคามากกว่าที่ เราคิดไว้นะครับ เนื่องจากเหรียญทองเหลืองรุ่นนี้นะครับ ผสมกับทองแดงนะครับ ไอ้ขายมันขายได้แน่นอน นะครับ แต่ว่ามันก็จะต้องเรียกว่าสกัดเอาสิ่งเจือปนออกด้วยนะครับ เหรียญนี้ถูกเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับ เหรียญนี้ถูกเรียกว่าเหรียญรวงข้าว ลักษณะก็คือนะครับ เขาจะมีรวงข้าวนะครับ ล้อมรอบบริเวณเหรียญแบบนี้ เนี่ย เรียกว่าเหรียญรวงข้าว ถ้าคุณมีเยอะๆเนี่ย พร้อมใจจะขาย ชั่งกิโลขายได้เลย นะครับ มีเยอะๆเนี่ย ชั่งกิโลขายได้เลย แน่นอนนะครับ ว่าเหรียญสองเหรียญเนี่ย มัน มันราคามันไม่แพงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดจะขายนะครับ ต้องชั่งแบบเป็นกิโลขายเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ไม่เฉพาะแต่เหรียญรุ่นนี้ก็ได้นะครับ แต่ขอเป็นเหรียญที่เป็นสีทองทองแบบเนี้ย สีทองทองแบบเนี้ย เอามาขายผมได้เช่นกัน นะครับผม ก่อนนะครับ รวบรวมมาได้เลยนะครับ ถ้าได้สัก โลครึ่งโลนะครับ ก็สามารถขายผมได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับการซื้อขายเหรียญดีๆนะครับ ที่ผม ให้กับเพื่อนๆนักสะสมทุกคน นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อ่าถ้าอยากจะขายก็ทิ้งช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ผม ติดต่อกลับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวราคากิโลนึงกิโลละเท่าไหร่เนี่ยค่อยมาตกลงกันทีหลังนะครับ รับซื้อไม่อั้นเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube นะครับ YouTube นี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อโอกาสหน้าผมมาทำคลิปนะครับ จะได้รับชมคลิปแบบทันทีนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบคลิปไปแค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีด้วยนะครับ